นะครับโดยการที่ให้น้องนะครับแทน แทนลงไปก่อน แทนค่า k นะครับแบบนี้เลยแทนไปอย่างนี้เลย มีหลายคนไปคิดเลขนะก็เชิญไม่เป็นไรแต่พี่บอกน้องแล้วว่า จุดประสงค์ของการที่พี่ไม่คิดเลขก่อนเพราะว่า เดี๋ยวมันจะคิดเลขง่ายกว่า พี่แทน k เท่ากับ หกจุดแปด ส่วนด้วย ห้าสิบกำลังสามนะครับลงไปในสมการที่หนึ่ง จะได้เป็น W เท่ากับ K คือ หกจุดแปด ส่วนด้วย ห้าสิบ ยกกำลังสามคือ ห้าสิบ คูณกันสามตัว อ่า ที่เปลี่ยน ห้าสิบ ยกกำลังสามเป็น ห้าสิบ คูณกันสามตัวเพื่อต้อนรับเพื่อนของเราครับ เพื่อนของเราก็คือ H ครับ อ่า เดี๋ยวเราจะแทน H ลงไปนะครับ H ที่โจทย์บอกมาที่โจทย์ต้องการก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเซน หนึ่งร้อยห้าสิบ ยกกำลังสาม เนาะ นี่คือ H ยกกำลังสามไง แฮะ อ่า ตรงนี้ก็จะกลายเป็นตัดห้าสิบคูณหนึ่ง ห้าสิบคูณสาม แฮะ ห้าสิบคูณหนึ่ง ห้าสิบคูณสาม ห้าสิบคูณหนึ่ง ห้าสิบคูณสาม สาม สาม เก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด นำ หกจุดแปด ไปคูณด้วย ยี่สิบเจ็ด หกจุดแปด ไปคูณด้วย ยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบ มาจากโจทย์นะโจทย์บอกมาว่าถ้าความสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนจะหนักเท่าไหร่แล้วก็การหา W ถูกไหม อ่า แปด เจ็ด ห้า หก ใส่หกทดห้า เจ็ด หก สี่ สอง สี่ เจ็ด แปด สอง สิบหก ใส่หกทดหนึ่ง หก สอง สอง สิบสาม หก สาม ทดหนึ่ง แปด หนึ่งทดยมหนึ่งตำแหน่ง คำตอบข้อนี้คือน้ำหนักเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดหก กิโลกรัม หน่วยของความสูงเหมือนกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหน่วยของน้ำหนักก็จะเหมือนกับคู่ที่โจทย์ให้มานะครับนี่คือข้อห้า ต่อไปนะครับข้อที่หกลองอ่านโจทย์ในใจสักสองรอบนะครับ เป็น ข้อหกนะครับ อ่าเตรียมตัวนะครับ ข้อที่หกพร้อม y นะครับ แปรผันตรงกับ x กำลังสาม จงหาสมการการแปรผัน ก็คือการหาค่า k และเอาค่า k ที่ได้เนี่ยแทนลงไป เราก็ได้สมการที่เขาเรียกว่าสมการของการแปรผัน และเติมจำนวนลงในตารางให้สมบูรณ์ เมื่อ กำหนดค่า x และ y จากตาราง ภารกิจแรกคือหาสมการของการแปรผันก่อน การที่หาสมการของการแปรผันได้นั้นเราก็ต้องหาค่า k ได้ก่อน การที่จะหาค่า k ได้นั้นเราก็ต้องเปลี่ยนสัญลักษณ์การแปรผันให้เป็นเครื่องหมายเท่ากับ k ก่อน เห็นไหมฮะ มันก็จะกลายเป็น y เท่ากับ k คูณกับ x กำลังสาม แล้วเรียกว่าสารที่หนึ่ง เพื่อให้ง่าย ต่อการแสดงวิธีคิด และที่นี้นะครับให้น้องๆเนี่ยเอาข้อมูล นะครับ อาจจะเป็นในคอลัมน์แรกก็ได้ในคอลัมน์แรกก็ได้นะครับเอามาเลย นะครับน้องครับคอลัมน์แรกคือ x เป็นหนึ่ง y เป็น ศูนย์จุดห้า x เป็นหนึ่ง y เป็น ศูนย์จุดห้า เอาไปแทนลงไปในสารที่หนึ่งเตรียมตัวนะครับ แทน x เท่ากับหนึ่ง แทน x เท่ากับหนึ่ง y เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ลงในสมการที่หนึ่ง จะได้ ได้อะไร น้องครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นเจอ y ครับแทนเป็น ศูนย์จุดห้า เท่ากับ k ยังไม่ทราบนะครับ คูณด้วย x นะครับก็คือหนึ่งยกกำลังสาม หนึ่งยกกำลังสามได้หนึ่งใช่ไหมครับที่ก็ย้ายหนึ่งไปหาร ศูนย์จุดห้า เลยนะครับเป็น ศูนย์จุดห้า หารด้วยหนึ่ง เท่ากับ k เพราะฉะนั้นสมบัติสมมาตรนะครับ k เท่ากับ ศูนย์จุดห้า a เท่ากับ b แสดงว่า b เท่ากับ a เขาเรียกว่าสมบัติสมมาตร น้องครับตอนนี้พี่ได้ค่า k แล้วครับพี่ดีใจแล้วครับเพราะคำตอบแรกก็จะได้แล้ว คือสมการของการแปรผันนะครับ น้องๆครับ พี่ก็เขียนว่าแทน x โทษทีนะครับแทน k เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ลงไปในสมการที่หนึ่ง จะได้ y เท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณด้วย x กำลังสาม พี่เรียกว่าสมการที่สอง น้องๆนี่แหละครับ คือคำตอบที่หนึ่งที่โจทย์ต้องการ y เท่ากับ ศูนย์จุดห้า x กำลังสาม หรือ y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง x กำลังสามก็ได้เขาเรียกว่า สมการ การแปรผัน นะครับสมการการแปรผันสมการของการแปรผัน สมการแสดงความแปรผันอะไรก็แล้วแต่ ที่เขาจะเรียกนี่แหละครับคือคำตอบที่หนึ่ง แค่นี้เนี่ยเมื่อไร ที่เรารู้ค่า x เราก็จะหาค่า y ได้แล้วตลอด หรือถ้าเรารู้ค่า y เราก็จะหาค่า x ได้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าน้องเข้าใจแล้วน้องหาค่า x ค่า y ในตาราง นะครับ อ่าลองดูนะครับลองหาดู อ่า น้องครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแทน y เท่ากับสี่นะครับลงไปในสถานที่ สองนะครับเพื่อหาค่า x นะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นแทน y เท่ากับสี่ ลงใน สมการที่สอง จะได้ y คือสี่นะครับเท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณด้วย x กำลังสาม ก็จะกลายเป็นสี่ หารด้วย ศูนย์จุดห้า เท่ากับ x กำลังสาม เราก็คูณด้วยสิบทั้งเศษและส่วนเป็นเศษสี่สิบส่วนห้า ตัดทอนแล้วได้แปด แปดเท่ากับ x กำลังสาม ตัวที่ยกกำลังสามได้แปดก็คือ สองนั่นเอง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในช่องนี้ก็เติมเลขสองไป ต่อไปนะครับ